ไว้ละ ใช้
อยู่ใน มันเปื้อน
อ๋อ
โดย
อันนี้ห้องน้ำนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาต โอ้โธ่ <laughs> เสร็จเอ้าบดเข่าใช้อีหลาไปเข้าห้องน้ำอยู่ใช้เจ้าเข่านะ เข่าอยู่นี่นี่ โอ้ของกินก่อน โดยนี่บ่ไปเอาน้ำมาใส่นะ
โดยแม่แหละ
อ๋อ เออตุกสองตุก หมอน่ะสิลงน้ำแล้วตุกน้ำสินักกลัวน่ะซาวโลพูนน้ำเฮาซาวโลแล้วบ่น้องแบงค์เพิ่นพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ รถคันนี้บ่อีหล่าที่ว่า พอเฒ่าไปหาเจ้าน่ะ
โดย
<laughs>
มีแต่รถคันเดียวอยู่ในเรือน
มีแต่รถคันเดียวนี่โดย อันนี้ละ หิวน้ำทั้งบาวจันเพิ่น มีมาม่า ไข่ เปิดภาพมากับ สอง พ่อเฒ่าลานไม้ใส่เด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ
สบายดีพาหลานมาไปสมัครเรียนภาษาอังกฤษ
สบายดี สบายดี ไปได้ไหน มาแต่ไสเกาะ
มาแต่ไปสมัคร หลานเรียนภาษาอังกฤษ
มาแต่ไปสมัคร พาน้อง
แม่นแหละ
มะลิไปสมัครเรียนบ่ได้บ่
ได้ แต่ว่า เมื่อวันจันทร์
เมื่อวันจันทร์เริ่มเรียนบ่
ให้เนาะ แม่นละ
โอ้ไปลาเขาแน่ปะ
แด
โดย
ดฮ้อนอ้าว
โอเคสามารถพี่น้องเอ้ยบ่บุญกะ เขามาหาทาง ลุงสมอีกเทื่อนึงเนาะ พอดีมื้อนี้ก็มีทางพี่ใจดีหั่นแหละเนาะเพิ่นก็อยาก มา ส่ง อาหารการกินหรือว่า
นั่งดีๆลูกปิ้นหน้าเข้ามา
มาม่า แล้วก็ ไข่พี่น้องเอ้ยเนาะมาให้ทาง ลุงสมเพิ่นเนาะก่อนอื่นมาบุญก็ต้อง ทักทายสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพบพ้อพบเจอกันอีกแล้วกับบ่าวบุญสารวันก็พร้อมน้องมะลิกับลุงสมเนาะ สบายดีอีกเทื่อนึงอีกละ
เจ้า
สบายดี
สบายดี
เป็นจังไดเนาะเพิ่นว่าจังไดแน่
เพิ่นว่าวันศุกร์บ่ได้เรียนมีแต่วันจันทร์เริ่มเรียน
วันศุกร์บ่ได้เรียนเนาะมีแต่เริ่มวันจันทร์บ่
โดย โดย
วันจันทร์หาวันพฤหัสบ่
วันจันทร์หาวันพฤหัส
แปลว่า ลืมแปลว่าเดือนหนึ่ง20 ชั่วโมง แปลว่า 5 โมงหา6 โมง 15 นาที
5 โมงหา6 โมง
หา6 โมง 15
ชั่วโมงกว่าเนาะ
แม่นแหละชั่วโมง 15 นาที
วันจันทร์ถึงศุกร์บ่เรียน
โดย บ่ วันจันทร์ฮอดวันพฤหัส
วันจันทร์หาวันพฤหัส
วันพฤหัส
โดย
จันทร์คานพุธพฤหัส4 มื้อเนาะ
โดย
ต่างประเทศได้สอนนี่
4 มื้อ ต่างประเทศ
แม่นแหละ
โอ้ฝรั่งบ่
อเมริกา
อเมริกา
แม่นแหละ
โอ้ได้เรียนจากครูจากมาจากอเมริกาพู้นเนาะ
อืม
โดย
อืม
เอา ดีใจนำเนาะปึ้มหยังซะนี่
ปึ้มถือไปว่าสิได้เรียน แล้วเพิ่นบอกว่าวันจันทร์เริ่ม
เกียมว่าสมัครแล้วก็สิเรียนเลย
อ๋อ ไปจดทะเบียนเนาะ จดทะเบียนลงชื่อเรียบร้อย
โดย
วันจันทร์แล้ว5 โมงเนาะ คือว่าเลิกจากเรียนปกติน่ะ4 โมงบ่
โดย
แล้วก็รอท่าเข้าเรียนพิเศษเลย5 โมงเนาะ แล้วก็ถ้าลุงสมนี่ท่าไปรับบาดเดียวเนาะ
มาเฮือนก่อน
เอาเรือนก่อนบ่
นั่นแหละเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็อาบน้ำอาบใน
จั่งไป
ในระยะชั่วโมงหนึ่งแล้วเฮาก็เหลือ 5 นาทีเฮาก็ไปฮอด
อื ม อืม ระยะทางก็บ่ไกลปานใดเนาะ1 หลักหรือว่า1 กิโล
เจ้า
เป็นไดโรงเรียนกว้างขวางอยู่บ่โรงเรียนพิเศษเป็นเรือนบ่
โดย โดย
เป็นเรือนแต่ว่าเพิ่นจัด ห้องเรียนเนาะ
โดย มีเป็นห้องต่างหากอีก
มีห้องต่างหาก
โดย
เป็นห้อง
เป็นไดดีใจบ่
โดย
ดีใจเนาะ
โดย
Where you come from แหล้วเนาะ I don't know แหล้วติ
อืม
<laughs> บางคนก็มีแต่ว่าให้น้องมะลิแหละเนาะ ถ้าว่าได้เรียนก็ตั้งมกตั้งใจเรียนเด้อหล่ะเด้อ
โดย
ได้ความรู้มาแล้วก็มาสอนอ้ายแหน่
โดย
อ้ายก็บ่ได้เป็นไดเรียนหนังสือก็ได้ เป็นอยู่ภาษาลาวภาษาไทยภาษานี่เขียนเป็นอยู่เนาะภาษาอังกฤษนี่ บ่เป็นเนาะยอมรับเลยพี่น้องเอ้ย
เจ้า
ได้หยังกินแลงมื้อนี้ลุงสม
ปลาทู
ปลาทู
เจ้า
ปลาทูมาใช้
มาแต่ตลาด
ในตลาด
นั่นแหละ
โดยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสิได้ละแขวนไว้เมื่อกี้
ได้แล้วอย่าแล้วมาถามมึงซื่อเนาะ
อืมอืมเจ้า
คือว่าได้เรียนแล้วบาดนี้มีแต่ว่าตั้งใจเรียนนั่นแหละเนาะ
โดย
บัดมื้อหน้ามื้อในแล้วประมาณเดือนหนึ่ง
เจ้า
ก็ให้น้องมะลิมาอัปเดต มาเว้ากับบาวบุญเด้อ
โดย
<laughs> เป็นไงความรู้สึกตอนนี้
กะตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะ
โดย
โดย ห้องน้ำห้องในนี่ทั้งลุงสมมีบ่ ห้องน้ำนี่
นี่มันผิดเพเบิดล่ะ
เพเบิดแหละ
นั่นแหละ หมอนี่ก็ ถ่าย บ่สะอาดสกปรกมันขาดน้ำมัน
บ่มีน้ำเนาะ
เจ้า มันขาดน้ำแล้วมันก็ขาดความสะอาด
เอาว่า แนวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะคือเมื่อวานนี้บ่าวบุญก็มาหาลุงสมว่ามาแจ้งข่าวดีเรื่องน้ำประปาแหละเนาะ
เจ้า
ทาง ทางน้ำประปาเพิ่นน่ะว่า ยังบ่ได้เข้า อนุมัติให้เข้าทางดินดอนตอนหญ้าลุงสมได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าลุงสมนี่ยังอยู่ใน ดินของ ทางภาคทางรัฐเพิ่นเนาะ ก็เลยเรายังบ่ทันได้มีสิทธิ์เนาะ เพราะว่าบ่มีใบตาดินน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะความหมายเนาะ
เจ้า แม่นแหละ
ก็เลยว่าเพิ่นว่าแนวใดก็ลุงสมเล่าให้เราฟังหน่อยดู
อันนี้เพิ่น บ่ทันได้
โดย
อนุมัติ
อนุมัติเนาะ
หมายความว่าให้เบิดเดือนนี้แหละให้โทรถาม
โดย
ทางน้ำประปา
อืม
แล้วก็หมายความว่าสิ ขอต่อนำเขาก่อน
อื
ทั้งไฟทั้งน้ำ
ม
เราบ่ทันได้มาเนี่ยบ่จักเฮือนเรา
โดย ขอต่ออีกเฮือนใด
นี่แหละติดกันนี่แหละ
โดยโดยโดย เพิ่นสิให้ต่ออยู่บ่เนาะ <laughs> ยังบ่รู้เนาะ
คันเฮาบ่ ขัดข้องเขาหั่นมันได้ต่อ
อืม
มัน
เพราะว่าลำบากพี่น้องน้องมะลิครับ
ย้านเขาเรียกร้องหลาย
เพิ่นก็ โดย
ว่าซั่นซะ
เรื่องของเงินเนาะ ค่าใช้จ่ายน้ำ
สมมุติ เดี๋ยวนี้เฮา พัวพันนำเขาว่าข้อยให้ข้อยต่อนำแต่ว่าข้อยสิเสียหมดเพื่อเจ้า
อือฮึ
ย้านสมมุติเขาบ่เอาเลย เอาเจ้าต่อ นำข้อยข้อยเจ้าใช้นำข้อย แต่ข้อยไล่เจ้าเดือนหนึ่งเท่านี้เท่านั้นนะมันลักษณะย้านปัญหานั่นก็มี
โดย อืม โดยโดยโดย
แต่ว่าเรื่องได้ต่อและได้ต่ออยู่หรอก
อืม จั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็ได้
เจ้า
เพราะว่าทาง
จังว่ามื้ออื่น
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อยาก
เจ้า
ให้ลุงสมอยากได้น้ำเป็นของตัวเองหั้นแหละเนาะแต่ว่ายังบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เจ้า
เพิ่นยังบ่อนุมัติเนาะ
ยั ง ทางน้ำประปายังบ่ทันได้อนุมัติ
โดย อนุมัติ
เพราะว่าเฮาบ่มีใบตาดิน
โดย ก็สิประมาณนี้พี่น้องก็เลยโจะก่อนเนาะเรื่องน้ำปลา
แม่นแหละ
โอ้ยว่าจะให้น้องมะลินี่ มีน้ำอาบแน่เนาะบ่ต้องไปอาบไกล
แม่นแหละ
เนาะยามค่ำคืนก็ไปผูกไกลบ่1 กิโลเนาะ1หลัก เวลาไปไปนำไผไปนำพ่อเฒ่าเนี่ยบ่
โดย บางทีก็ย่างไปกับน้องสองคน
บางทีย่างไปกับน้องสองคน
โดย
ค่ำบ่ไปอาบแต่ละมื้อนะ จนมืด
บางทีเลิกโรงเรียนมาแล้วก็ไป
4 โมง 4 โมงครึ่งก็ไปอาบน้ำอยู่พู้น
เขามันอันตรายคำ
ค่ำมืดอันตรายเนาะเป็นผู้สาวแหละพี่น้องเอ้ย
มันย่านรถลาย ข้ามทางก็ยากนั่น
รถลาก็ปานนั้นเนาะ น้องผู้นี้บ่ไปน่ะ
แม่นแหละ
บ่หามสบายดี
สวัสดี
น้องหยังเกาะ เจ้าชื่อหยัง
ชื่อได้บอกเพิ่น
ชื่อแบง
ชื่อน้องแบงค์
โดย
นั่งดีๆแม่เจ้าไข้บ่เมื่อยบ่
บ่ได้เข้า บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่เจ้า
บ่
<laughs>
นี่เขาปีชิมานั่นแหละ
มีแต่เพิ่นได้น้องแบงค์กันแล้วน้องมะลิเนาะ เจ้าได้แต่น้องแบงค์เป็นหมู่เนาะ นำไปอาบน้ำอาบใน
เบิ่งลิ้นขี้ตม
โดย
เห็นบ่หน้าผาก
ไปใส่ล่ะพา บ่าวไปเบิ่งห้องน้ำห้องในบ่อนจะอยู่เนี่ยเป็นจั่งใดเนาะ
ไป
โดยไปอีนางไป
มันเปื้อนได้บ่
โดย ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ สะอาดสะอ้างเนาะ <laughs> ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แหละบ่อนเพิ่นอยู่เพิ่นนอนกับพี่น้องเทิงนี่ นี่บ่ทางหลังบ้านนี่บ่
โดย
นี่เป็นสมบนสมรถสมล่างเนาะเพราะว่า ลุงสมเพิ่นนี่เป็นช่างซ่อมรถพี่น้องเอ้ย นี่บ่ใช้ห้องน้ำ ไว้ละ ใช้
อยู่ใน มันเปื้อน
อ๋อ
โดย
อันนี้ห้องน้ำนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาต โอ้โธ่ <laughs> เสร็จเอ้าบดเข่าใช้อีหลาไปเข้าห้องน้ำอยู่ใช้เจ้าเข่านะ เข่าอยู่นี่นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นห้องน้ำ บ่มีแนวบังเลย
โดย
พระเจ้าเข้าอยู่นี่เลยบ่อยนะ
โดย
พอเข้านี่จะไปเข้าไสเนาะ
โดย
ห้องน้ำน้องมะลิพี่น้องเอ้ย มันเปื้อนเพราะว่าน้องแบ่งเพิ่นถ่ายเพิ่นเข้าห้องน้ำเพิ่นบ่ได้บ่มีน้ำล้างเนาะ
โดย
ขออนุญาตนะพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนำเนาะ มาถ่ายห้องน้ำห้องในพี่น้องเบิ่ง อันนี้แม่นบ่อนอยู่บ่อนเช่าของน้องมะลิเพิ่น โอ้ นี่มาเนาะ อยู่ใต้ กกขี้เหล็กเนาะ
โดย
บ่อนห้องน้ำห้องในกะ มาเข้าห้องน้ำมาเข้าห้องนี้ พยายามไปอาบน้ำก็หิวน้ำมาบ่
โดย
นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นกกสั่งเลย
กกมักนาว
กกบักนาว
โดย
ใช้หมากมัน
บ่มีหมาก
โอ้ยหมาก
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ปลูกเองบ่นี่
โดย
ทางพ่อเฒ่ามันปลูกปะ
โดย
อันนี้ก็หน่อไม้
โดย
หน่อไม้สังไพร แบบอยู่ในเมืองหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแบบขอโทษว่าแบบ ทุกข์อยู่ในเมืองเนาะแบบว่าบ่มีเงินมีคำน้องมะลิเพิ่นก็พี่น้องครอบครัว
โดย
เพิ่นก็เป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่น้อยเนาะ
โดย
พ่อแม่ พ่อแม่ก็เสียเนาะ พ่อแม่ก็เสียเนาะ
โดย โดย
ตั้งแต่น้องเพิ่นยังน้อยๆเลยพี่น้องเอ้ย เกิดมาก็เว้นหน้าพ่อหน้าแม่บ่
โดย
ความรู้สึกน้องความฝันอยากเป็นแพทย์เป็นหมอนี่ น้องความรู้สึกเป็นหยังคืออยากเป็นแพทย์เป็นหมอ แบบว่า ใจมักบ่
โดย
ใจมัก คือกับน้อง พี่น้องอยู่บ้าน โพนสิมเนาะน้องน้ำใสพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นมีความฝันคือเดียวกันเนาะขนาดมีความฝันว่าเป็น หมอนี่อยากมาปัวพ่อตู้แม่ตู้เพิ่นเนาะ
โดย
ส่วนน้อง มะลินี่ ความฝันเนาะ
โดย
ฝันมาตั้งแต่น้อยบ่อยากเป็น
โดย
โดย วิชาหยังจะเก่งสุดเรียนนี่ ได้มัก10ตลอดวิชาหยัง
กะเป็นธรรมศาสตร์ และอังกฤษ รองลงมากะ
อังกฤษพอได้อยู่เนาะ
โดย
โดยดีแล้วซะเนาะ ตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านเด้อเรียนพิเศษก็เรียน
โดย
ชั่วโมงหนึ่งกับ15นาทีเนาะ
โดย
เพราะว่าเข้า5โมง
โดย
เลิก6โมง15
โดย
เนาะไล่ชั่วโมงหนึ่งเนาะชั่วโมงหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เดือนหนึ่งก็ 350,000เนาะ จ่ายเพิ่นไปเรียบร้อยแล้วบ่
โดย ยังบ่ทันได้จ่ายเพิ่นบอกว่าบัดมื้อมาเข้าจึงจ่าย
มื้อมาเข้าจั่งจ่ายก็คือมื้อวันจันทร์เนาะ
โดย โดย
โดยพี่น้องเอ้ย เอาจั่งใดก็สู้ๆดีใจนำเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็พู้นแหละบ่าวซื้อ มาม่าแล้วก็
โดย
ไข่ ขนมเด้อ
โดย
มาฝากมาต้อนน้องมะลิ จากทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละให้บ่าวบุญนี่มาซื้อให้น้องครอบครัวน้องพอได้
โดย
อยู่ได้กินต้มกินเนาะ
โดย
เจียวไข่เป็นอยู่บ่
เป็น
<laughs> แม่นบ่กินเจียวเป็นอยู่บ่
เป็น
มื้อหน้ามาเจียวโชว์ให้เบิ่งแหน่เด้อ
โดย
ไปซะไปเอาไข่กับมาม่าอยู่พู้นเลยล่ะ น้องมะลิพี่น้องเอ้ยเนาะ ห้องน้ำเพิ่นก็บ่มีแนวกำบังเลยนี่เนาะ โอ้ย ไผเป็นคนเฮ็ดให้ห้องน้ำน่ะ
พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่า
โดย
พ่อเฒ่าเฮ็ดแต่กี้พู้
โดย
เออ พี่น้องเอ้ย ไปซะ ไปเอาเครื่องของก่อนอยู่รถอยู่ล่างพู้นแหละ เออ ใช้นี่พ่อเฒ่าเฮ็ดหยังน่ะ
โอ้หวดนึ่งข้าว
นึ่งข้าวหวดบ่นี่น่ะ หวดจะบ่
เฮ็ดกระเตียว
ฮะ
เฮ็ดกระเตียวมัน มวย
มวย
หนึ่งมวย
เออหนึ่งมวยเนาะ
นั่น
ที่ว่าหนึ่งหวดหนึ่งข้าวใช่ดอก ยังมวยหนึ่งข้าวหนึ่งงามบ่ เออ โอเคไปใส่ลาไปเอาเครื่องอยู่ในรถทางบ่าวจันเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
โอเค ใช้เบลน้ำบ่น่ะ
แล้วสิ พากันไปใช้นี่
เออนี่แหละเพิ่นพาเพิ่นมาเอาเครื่องอยู่ของกินก่อน
สบายดี เนาะ
โดยนี่บ่ไปเอาน้ำมาใส่น่ะ
โดยแม่แหละ
อ๋อ
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก พี่น้องเอ้ย
เออตุกสองตุก หมอน่ะสิลงน้ำแล้วตุกน้ำสินักกลัวน่ะ20 โลพู้นน้ำเฮา20 โลแล้วบ่น่ะ โอ้ยน้องแบงค์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
น้ำบ่ได้เด้อ แม่แหละ
เออโธ่ รถคันนี้บ่อีหล่ะที่ว่า พ่อเฒ่าไปหับเจ้าน่ะ
โดย
<laughs>
อ๋อโตบอลให้กว่าอยู่ให้
มีแต่รถคันเดียวอยู่ในเรือนนี่
มีแต่รถคันเดียวนี่
โดย
เออ โธ่พี่น้องเอ้ย โอ้ อยากให้ทั้ง บ่าวจันมันไปเห็นบอลน้องมะลิเข้าห้องน้ำ
บ่ อยู่ไสล่ะ
อยู่ทางหลังบ้าน
อ๋อมันเป็นห้องน้ำเจ้าบ่
โดย
ห้องน้ำผู้สาว
ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อใด ยังบ่ได้เคยเข้าไปฮอดเฮือนเพิ่นจักเทื่
บ่
อเคยไปแต่ก่อนก็เข้าไปถ่ายพี่น้องเบิ่งก็
บ่
ฮอดแต่หน้าบ้านแล้วเนาะ
ได้ละยันน้องน้าอายบ่ไปเบิ่งก็อย่า
โดย
บ่
โดยเพราะว่ามันพาบุญค่าเข้าไปเมื่อกี้น้องก็บ่อยากพาเข้าไปดอกแต่ว่าบุญบังคับเข้าไปแล้วโอ้ย
เออ
ส่ำแบบว่าขอโทษนั่งแล้วก็เห็นเบิดนะพี่น้องเอ้ย แบบว่าเราบ่มีแนวกำบังเลยนะ ถ้าบ่มีน้ำแบบว่าเราสิประจำอยู่หั้นบ่มีน้ำล้างน้ำหยังหั้นนะเนาะ เนาะสู้ๆเด้อหล่าเด้อ
โดย
จั่งใดก็ตั้งใจเรียน น้องก็เก็บเอาเนาะที่ว่าน้องเคยผ่านมาแบบว่าทุกข์ยากลำบากแบบใดเนาะเราก็เอาใจฮึดสู้เอาเนาะ
โดย
บางเทื่อเจ้า ความมักตั้งมกตั้งใจความฝันเจ้าเป็นจริงก็มีเนาะให้เป็นแพทย์เป็นหมอพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไปซะเอาอันนี้มานี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มีขนม
แม่นเบิดบ่นี่
โดย อันนี้ล่ะ หิ้วนำทางบ่าวจันเพิ่น มีมาม่า ไข่
ไข่ ไข่อยู่ดอกน้องเพิ่นมีไข่หลายอยู่
โดย
ไก่แล้วหลายๆเนาะ
โดย
<laughs> โดย
เออนี่มีแต่ไข่ตีใช่ไหมน้องเอ้ยเนาะแต่ว่าลากินไข่อันประตูอยู่จักแต่ละมื้อนี่ล่ะ
แม่นไปล่ะยัง <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย
เออ
ไปมื้อนี้ว่าบุญไว้ซื้อข้าวมานำแหน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าพี่ใจดีเพิ่นว่า ให้บุญซื้อข้าวสารมาให้แหน่กระสอบหนึ่งแต่ว่าร้านปิดพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อออกมาแต่บ้านโพนซิมก็ตอนนี้ก็5 โมงแล้วเนาะเพิ่นก็ปิดร้านเบิดแล้ว มีแต่มื้ออื่นหรือว่ามื้อหน้าบุญสิซื้อมาให้เด้อนางเด้อ
โดย
มื้อนี้เอาไข่กับหมี่ไปก่อนเนาะ
โดย
มีมาม่ามีแก๊สพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ไข่
อันนี้บ่อันตัวหนังสือเจ้าไหนล่ะ แม่นบ่
<laughs> ยังบ่ได้เขียน
มาม่า
อันนี้ว่าตัวหนังสือแล้วนะเนาะ
<laughs>
เอ้าบ่แม่นสมุยเนาะ
โดย
อันนี้มัน
นางมะลินี้
อันน่าเขียนหลินซื่อ
งามอยู่บ่ตรงสื่อจ้ะ
มีบ่มีให้เบิ่งบ่
มีให้เบิ่งบ่ ตัวอยู่จักไอ้ที่เราจะมาเขียนให้ก็ใกล้เคียไปจัก
<laughs> เลย
มีแต่อยู่เทิงเฮือน
อยู่ตรงเฮือนพวก
โดย
เอาบ่เป็นหยังดอกมื้อหน้าก็ได้
ก่อนก็ได้
ถ้ามาลุ้นกันตอนน้องมะลิเรียนภาษาอังกฤษได้ครบ1 เดือน แล้วสิมาโอ้ลมกับบ่าวจันทร์เพิ่นใหม่
สอนได้ได้ไอ้ก็อยากเป็นคือกันได้เนาะ สีเขียวเนี่ยเพิ่นว่าจังไดก็สีเขียวภาษาอังกฤษ
บ่ฮู้คือกัน โดย
สีเขียว
มีสีมีแนวแบบว่าเอิ้นสีหยังไงเป็นภาษาอังกฤษได้เจ้า
จักอยู่บ่จักสีบ่
หรือว่า
จักอยู่
มีสีหยังแน่
มีแต่ yellow แล้วก็
Yellow เลยสีหยัง
สีเหลือง
สีเหลืองเนาะโอเค
ได้สีเดียวเนาะ
สีเขียวนี่ก็
ก็ได้อยู่แต่ว่าน้องลืมแล้ว
ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจ
เนาะ
บางเทื่อน้องมันก็สิเขินกล้องนำแน่เนาะก็เลยเฮ็ดให้สมาธิหรือว่าหลงลืมไป
ว่าจันก็บ่ได้คือกันได้หาจี้กล้องไทยดีได้เนาะ
<laughs>
เราถามข่อยดีก็บ่จักคือ
เจ้าได้เบิดบ่จากขาวฮอต
บ่จักคือกันได้เนาะสีขาวนี่ก็ไว้เนาะได้อยู่เนาะได้อยู่ white color
เลย
พอได้อยู่
พอได้ปูปลาเนาะ
ปูปลาพออันพอคนบ่ตัว
พอบ่ตัวเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
เลย
เรียนน้ำน้องเพิ่นนี่แหละบัด
แม่น
สิได้เรียนพิเศษเด้
เอาได้เนาะตั้งมกตั้งใจได้เนาะเพราะว่าทั้งพี่ใจดีเพิ่นก็สนับสนุนเต็มที่เพิ่นว่าขอเพียงแค่น้องมีตั้งมกตั้งใจในการเรียน ขอเพียงแต่มักหั้นนะเนาะ
โดย
เพิ่นก็เต็มที่อยู่เพิ่นว่าน้องอยากส่งเสริมน้องเรียน
โดย
การศึกษาพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่มเติมมากกับมื้อนี้เพิ่นก็ฝากซื้อไข่เด้อนางเด้อ
โดย
แล้วก็มีแล้วก็ขนมเนาะแล้วก็มีทั้งเดี๋ยวรบกวนต้องลุงจันทร์อีกบาทหนึงพี่น้อง <laughs> เพิ่มเติมมาเงิน1,000 บาทเด้อเพราะว่าค่าเรียนเนาะ
โดย
ค่าอิหยังก็เที่ยวไปโรงเรียนเจ้าใช้มือเท่าไหร่ก็
10,000
15,000บ่
โดย 10,000 กับ 15,000
ประมาณ15หรือ10,000พี่น้องอะไรเฉลี่ยมากก็ถืออยู่ประมาณ600,000เนาะโดยพอดีมื้อนี้บ่าวบุญก็เสียเงินจำนวนนั้นมาให้เนาะที่เพิ่นได้เว้าคำมั่นสัญญากับน้องเด้อ
โดย
ก่อนหน้านั้นพี่น้องเลยเนาะนั่นก็ 1 2 3 4 5 6เนาะ1 2 3 4 5 6โอเคอันนี้เป็นเงิน ประจำเดือนของเจ้าเนาะ
โดย
ที่ว่าไปทำไปเฮียนนี่แหละ
โดย
ทางพี่เพิ่นว่าฝากให้น้องมะลิเนาะ
โดย
นี่ครับไปได้ลาเด้อ
โดย
ทั้งหมดทั้งมุกตั้งใจในต่อไปเด้อ
โดย
การทำการเรียนให้ได้ เกรดสูงๆเนาะ
โดย
จากที่เคยซำนี้เพิ่นมาสนับสนุนแล้วก็ซุกยู้เจ้าเนาะ
โดย
แล้วก็ให้เจ้าขึ้นกว่าเก่าเด้อพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเด้อ
โดย
เอาก่อนอื่นก็ให้น้องฝากขอบคุญขอบคุณเพิ่นแหน่เพิ่น นั่งเบิ่งเจ้าอยู่ยืนเบิ่งเจ้าอยู่เนาะ
โดย กะขอบใจหลายๆเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้ ให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง
โดย
อยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆ
โดย
กะขอบใจหลายๆ
โดย
โดย
<laughs> ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ
พี่เพิ่นเป็นคนไทยเนาะ
โดย
แม่นพี่เป็นคนไทยแต่ว่าเพิ่น
เป็นคนไทยถ้าน้องเพิ่นเว้าขอบใจนี่ก็อยากหน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าปกติแล้วฝั่งไทยนี่เพิ่นสิเอิ้นขอบคุณเนาะ
เนาะ
โดย
แต่บ่เป็นหยังเนาะฝั่งลาวเราพี่น้องก็ถือว่าสุดๆแล้วเนาะ
อ่า โดย แม่นแม่น
อืม
ส่วนหลายเพิ่นก็มีแต่ว่าขอบใจหลายกว่าเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นบ่เป็นหยังมื้อหน้าเอาใหม่เนาะเพิ่นเป็นคนไทยก็เราก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะขอบมุกขอบใจ
โดย โดย
ขอบคุณเด้อ
หลาย
โดย
เนาะ
ไปคือกันพี่น้อง
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงมื้อหน้ามื้อในเนาะ
โดย
โดยที่ได้ชดช่วยอีหล่านี่แหละเพราะมื้อนี้ก็มีไข่ด้วยเด้มีมาม่าเด้พอได้แก้ขัดด้วยเด้เนาะ
โดย โดย
มักกินอยู่บ่ไหมมีกับไข่นี่
กินอยู่
กินอยู่เนาะ
ตื่นเช้ามาไปโรงเรียนก็กิน
ทุกมื้อเลย
โดย
<laughs> ถือว่าเป็นอาหารหลักเลยซะเนาะ
มันง่ายเด้
มันง่ายเนาะ จักโมงอีหล่าไปแต่ละมื้อน่ะ
ตื่น6 โมงแล้วก็ นุ่งเครื่องแล้วก็บางทีก็ไปนำหมู่
อืม อ
ย่างไป
ื ม
เพื่อประหยัดน้ำมัน
อืม อืม ย่างเพราะว่าเราตื่นเช้าแล้วเราย่างไปเนาะ
โดย
ประหยัดน้ำมันอีกพี่น้อง บางเทื่อก็สวยก็ให้พ่อเฒ่าให้ทางพ่อเฒ่าไปส่งเนาะ
โดย
อืม พ่อเฒ่าเพิ่นก็กลางค่ำกลางคืนมาขี่รถบ่แข็งแรงเลยเนาะ
โดย
บ่เห็นหุ่งเบิ่งเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปโอเคจ้ะบ่าวสิเมื่อปะก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
จะได้ก็สู้ๆเด้อนางเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแรงเนาะโดยสู้ๆ
โดย
<laughs> ให้ความฝันเป็นจริงเนาะ
โดย
โดยโอเคจ้ะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณกะ มื้อนี้ก็มาเพิ่มเติมเนาะ ซื้อ มีหรือว่าไข่มาให้น้องมะลิแล้วก็ขนมแล้วก็เงิน ค่าเรียนหรือว่าการศึกษาเนาะ ต่อ น้องมะลิเพิ่นเนาะเพื่อในการทำการเรียนให้มีความรู้ ในภายภาคหน้าเนาะเพื่อความฝันของเพิ่นก็อยากเป็นแพทย์เป็นหมอพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะหม้องอยู่หม้องเซาเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยแต่ว่า เสียใจแต่อย่างเดียวเนาะ ทาง น้ำประปาเพิ่นยังบ่อนุมัติให้ทางลุงสมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ยัง บ่มีใบตาดินพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยหยุดก่อนในการ ข้าวน้ำประปาเนาะ รอเบิ่งต่อไปพี่น้องว่าเพิ่น สิเฮ็ดจั่งใดแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเด้อทางพี่ใจดีอยู่ทาง ฝั่งไทยเพิ่นก็ได้มีใจบุญใจศรัทธาเนาะ ใจเมตตาต่อครอบครัวน้องมะลิเนาะ นอกจากจะข้าวน้ำปลาให้เนาะแล้วก็มาส่งเสริมการเรียนภาษาอังกฤษเนาะ หรือว่าการทำการเรียนพี่น้องเพิ่มเติม เครื่องอยู่ของกินเนาะ ขอขอบคุณพี่หลายเด้อขอให้พี่จงอยู่ดีมีแรงเด้อพี่เด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ไปก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อโดยขอบคุณก็ถ้าว่าวาจาใดผิดพลาดก็ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็เมื่อยหิวข้าวแล้ว ลิ้นพันกันแล้วบัดนี้ไปจัดเมื่อบัดนี้เนาะเดินทาง
โดยสบายดีพี่น้องเนาะ
โดยไปๆพี่น้องเอ้ยโดย